ทุกคน เรามาจุดทะเลนะจ๊ะตอนนี้ก็ ไม่ถ่ายดีก็ไม่อยากถ่ายอ่ะ <laughs>
ถ่ายวอล์กเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน
กูจะทำเป็นไม่รู้อันนี้คือถ่ายกูยัง
เราถ่ายแล้วจ้ะอยู่ที่ไหนเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่
อุ้ยทำไมเสียงมัน
อันนี้คือที่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ทะเลนะอุ้ยมีนกด้วยจ้า ซูมยังไงอ่ะ ค่ะทุกคนเนาะก็
เจ๊ไม่อยากสะพายกระเป๋า <laughs> บอกไว้ดีกว่า
ตรงนี้เนาะก็จะเป็น ในส่วนของการถ่ายรูปนะแบบว่า
อันนี้คือเปิดอยู่เหรอ
เอากูดูว่าถ่าย
เปิดอยู่
จริงเหรอ
กู
อัดอยู่ สวัสดีค่ะ นี่นะก็จะเป็นการ
8:53
ท่องเที่ยวนะของม.3 และม.6 SME เรานั่นเองนะคะก็
เราเดินถ่ายวอล์กเล่นๆดีกว่า
เนาะเพราะว่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ก็จะ คือที่
อันนี้คือไม่เห็นหน้าน้องใช่ไหม
ไม่เห็น
เห็นหน้าคนอื่น สวัสดีค่ะพี่นุ่นตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
บุรพาเหรอ <laughs> อยู่ทะเล
พูดเลยนะคะพูดเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมอลินเช่นชายครับ วันนี้ทะเลที่ไหนก็ไม่รู้ครับสวยมาก
ทะเลมีอะไรเด็ดบ้างคะ
ทะเลมี ผมเนี่ยครับที่เด็ด
โอ้
ไอ้เฟิร์นอยู่ไหนอะ
ไปเหอะไปเหอะ อันนี้นะคะก็คือพี่ม.6พี่ม.6คือแต่งตัวได้แบบแซ่บมาก
แง่ หันไปดูคนพูด
คอม
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ยืนอยู่ตรงนี้ตอนถ่าย
นี่นะคะอันนี้ก็คือสองสาวสองสไตล์นะคะ
พี่ทำอะไรครับ
Powerpuff Girl
ไม่อยากดู GoPro อ่ะ
พี่เมย์ทำอะไรครับ
กำลัง
ถ่าย GoPro ค่ะ
มึงไปเอาแบบเยี่ยมดีกว่า
แค่ว่าอะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดบางแสนกันนะคะทุกคน
ตรงจะถ่าย
ถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะคะ โอ้ย ทำไมเหมือนคนตาตกเลย
ขำมากเลยอ่ะกูชอบอ่ะ อ่ะถือค่ะ
ขยับมานี่ไหม
ร้อนมากเลยนะ
ร้อนเหรอ
ใช่
ตอนนี้อัดอยู่นะ
จริงนะแต่ทะเลสวยมาก
เออใช่ทะเลสวยมากดูดิ
แบบมันต่างอย่างที่คิดตอนแรกนึกว่าฝนจะตกไง
ใช่ แล้วคือไม่ได้กด สวัสดีจ้า
สวัสดี
ฮะ
เพื่อนเล่นแล้ว
ใครกู
ได้พอเสร็จจากตรงนี้เราก็
ใคร เออเออเออ
ตอนแรกอะเป็น1แล้วกูก็ทำนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็น 0.5 เร็ว
ยังไงนะอ๋อ